ออสเตรเลียวันที่ 2 3 4 นะคะ เริ่มต้นด้วยการมาเช็คอินร้านที่เพื่อน แนะนำว่าถ้ามึงไม่มีเงินให้มึงมาที่ร้านนี้ <laughs> เพราะว่ามันราคาถูก แล้วก็เหมือนแบบเราได้กินราเมง เราได้กินของดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไป แบบฝืนกิน ไข่ต้มน้ำปลา <laughs> หรือว่าอดข้าว มันดีกว่าอดข้าว เพราะว่ามันราคาค่อนข้างที่จะถูก คือมันก็ต้องดีกว่าการอดข้าวอยู่แล้วแหละ ถ้าอดข้าวก็คือไม่มีแรงทำงานเด้อจ้า แต่ว่าก็เป็นตัวเลือกสำหรับวันที่มันกูไม่มีเงินจริงๆอ่ะ แล้วเราหรือว่าใครก็ตามที่แบบไม่มีเงินก็ลองหาร้านญี่ปุ่นอ่ะ ร้านราเมงเนี่ยมันก็จะมีแบบ5ดอล6ดอลอย่างงี้เนาะ บางทีมีน้ำซุปมีไข่ก็ยังดีกว่าที่แบบว่าอดข้าวไปเลย หรือว่ากินแต่ขนมปัง ในความเป็นคนไทยก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวยังดีกว่าแบบกินแค่แป้งขนมปังไปวันๆอะไร
และ This station is Newcastle เพื่อนเพื่อนนะจ๊ะบ้านเพื่อน
อย่างเงี้ย และเราก็มาถึง Newcastle นะ นั่งรถไฟมา2ชั่วโมง ภารกิจแรกเราคือเปิดบัญชี เพราะว่าทุกอย่างที่เนี่ยมันใช้การเปิดบัญชีทั้งหมดเลย และการเปิดบัญชีในเมือง Sydney ณวันที่มาถึงคือคิวเต็ม ต้องจองคิวออนไลน์ และเราไม่สามารถรอได้แล้วอะไหนๆเราก็มาแล้ว ภารกิจแรกของเราที่ Newcastle ก็คือมาเปิดบัญชีจ้ะ โดยที่ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องจองคิวออนไลน์ มาถึงก็เปิดได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะให้ Account เป็นแบบว่า เป็น Account ของเรามาแล้วเราก็สามารถล็อกอินเข้าในโทรศัพท์ได้เลย เราก็สามารถเพิ่ม กระเป๋าตังไปใน wallet เอ้ย เพิ่ม ATM ไปใน wallet เอ้ย เพิ่มบัญชีไปใน wallet ของเราได้ แล้วก็ จะขึ้นรถลงเรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถหักเงินผ่านบัญชีได้เลย แล้วก็จะได้ไม่ต้องถือเงินเยอะเนาะ แล้วเราก็ไป Kmart นะคะ เพื่อไปซื้อ อาหารสดไป ทำอาหารที่บ้านเพื่อเตรียมที่จะปิกนิกกันเย็นนี้นะ ภารกิจอีกหนึ่งอย่างก็คือ ทำปิกนิกที่เป็นอาหารเมน <laughs> คนไทยปิกนิกเท่ากับว่ากะเพราหมูสับ <laughs> เท่ากับว่า น้ำพริกปลาทู ไข่ลวก ไข่ต้ม ไข่ เขาเรียกอะไร ผักลวก อะไรอย่างเงี้ย คือจริงจังมากไม่มีนะคะ ปิกนิกขนมปังแซนด์วิชเหมือนฝรั่งไม่มี แล้วก็นี่คือสถานที่ที่เพื่อนแบบ recommend มากว่ามึงต้องมาเดี๋ยวกูจะพามึงมา แล้วมันสวยจริงแก เหมือนอยู่บนสวรรค์ เหมือนแบบมาเที่ยวในสถานที่ที่แบบว่า ห่างไกลมากๆ วิวหลักล้านมาก แต่ฉันมากินกะเพราหมูสับจ้า ทุกคนมา ที่นี่ได้เนาะ ไม่ว่าจะทำอะไร บางคนก็มาจัดงานแต่ง อย่างอันนี้ก็เห็นเขามาฉลองวันเกิดกัน เราก็หลบมุมมานิดๆมากินข้าวนะ บรรยากาศมันดีมาก แล้วก็อากาศเย็นมาก แต่ว่าเราอาจจะมาดึกไปทำให้ยุงเริ่มบินชุมแล้วนะตอนนี้ แล้วยุงที่นี่คือไม่น่ารักเลย เพราะว่าสองข้างทาง ระหว่างทางที่เดินมาหรือว่านะตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยเนาะสุดเวิ้งไปตรงเนี้ยก็จะเป็นป่าแล้วอะมันก็จะทำให้มียุงเยอะตามระบบระเบียบของมันแหละ แล้วเราก็ move ไปที่นี่ก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็ไปที่สะพานที่มันเป็นประวัติศาสตร์ของที่ Newcastle นี้เนาะ มีชื่อนักรบต่างๆนะทหารผ่านศึกที่ผ่านมาในการรบครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่มิ้นไอโรมาโลเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลสาระมาพูดแล้วมีใครจะฟังไหม แต่ว่าเอาง่ายๆว่ามันสร้างขึ้นเพื่อสถาปนาหรืออะไรก็ตามระลึกถึงทหารที่เขามาสู้รบตบมือกันนะ แล้วก็เป็นวิวที่แบบว่ามองลงไปในเมือง ตอนนี้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนสวยมาก อยากจะถ่ายให้คนดูดูตอนกลางวัน แต่ว่าไม่ตอนกลางวันไม่ได้ขึ้นมานะมันร้อน แล้วก็เรามีภารกิจอื่นๆมากกว่าก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมวันต่อมานะคะ เพื่อนจะพา adventure สุดฤทธิ์สุดเดช อันนี้ Feel Like เชียงใหม่ อยู่ที่เนลสันเบย์นะคะ เป็นที่ที่แบบมีคนเข้าตลอดเลยนะ จริงๆมันเหมือนแพงด้วยนะ แต่เพื่อน recommend แล้วก็เพื่อนก็จ่ายเงินให้ด้วยนางป๋ามาก นางกับสามีนางกับ
Just make sure you don't stop anywhere, right?
คนรัก ของนางเนาะ ก็
In that last corner there,
เปกันมาจ้ะ เปกันมาจ้ะฉันเพิ่ง
corner number one, make sure you go nice.
มา ฉันก็ รับส่วนบุญกันเลยจ้ะ แล้วแต่มันจะบาดเสียวกว่าเชียงใหม่นี่ว่านะ เพราะว่ามันเป็นถาดสังกะสี มันเป็นรางสังกะสีเห็นไหม มันถูกดึงขึ้นไปแบบนี้เนาะ แล้วพอหลังจากที่ถูกดึงขึ้นปุ๊บ มันจะถูกปล่อยโดยแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเรามีที่เบรกนิดเดียวก็คือที่ตรงหว่างขา และมันเป็นอลูมิเนียม ถาดอลูมิเนียมกับรางที่มันไม่ได้เกาะอะดูดิ มันเป็นล้อแล้วก็วิ่งไปตามรางแบบเนี้ย ซึ่งถ้าฉันไม่เบรก ฉันหลุดโค้งแน่ หรือว่าถ้าฉันไม่มีสติ หรือว่าคนที่มาแบบบ้าโหลอะไรเงี้ย นี่ว่าหลุดโค้งได้เลย เบรกไม่ได้ดีอะ <laughs> แล้วแต่ว่าเพื่อนฉันเบรกมาตลอดทางจ้ะ สภาพมันเป็นแบบนี้
ทำไมมาเบาจังอะ <laughs> ทำไมมึงมาเบาจังอะเมื่อกี้กูเกือบชนพี่จิน
และนี่ก็คือเอกสารจากธนาคารที่เราไปเปิดมาจ้า ตัวยังไม่ถึงบ้านเลยเอกสารมานอนรอแล้ว ง่ายกว่าการที่ประเทศไทยคนไทยไปเปิดบัญชีในประเทศไทย ที่เป็นประเทศตัวเองอีกอะถ้าใครกำลังจะมาเที่ยวหรือมาเรียนก็แนะนำเปิดธนาคารนี้แหละง่าย แล้วก็เข้าใจง่ายแอปเข้าใจ